ขับรถขึ้นเขาทางสองเลนอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นรถต้องแรง นะครับรถแรงช่วงล่างดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เดี๋ยวก็มาตั้งคำถามว่ารถไม่แรงขึ้นเขาไม่ได้เหรอได้ <laughs> ขึ้นได้ครับไม่ใช่ขึ้นไม่ได้ แต่ เมื่อยนะเมื่อยลุ้นเมื่อยลุ้นลุ้นจนเมื่อยอ่ะพูดง่ายๆนะครับแต่ด้วยประสิทธิภาพรถ ที่มีแรงแรงบิดดีแรงบิดต้องดีนะครับการชูดขึ้นเขาสบายนะครับบอกตรงอ่ะข้างหน้ามาละพูดยังไม่ทันไรเลยนะครับเนี่ยเวลาคำนวณการแซงก็คำนวณได้รู้พลังเรี่ยวแรงของของเราอ่า เพราะฉะนั้น เวลาแรงหรือว่าขึ้นเขาเนี่ยนะครับอ่าอย่างผมตอนนี้เกียร์สี่เกียร์สี่แปดสิบอ่าค้างมาเกียร์สอง ถ้ารถแรงดีนะครับไม่จำเป็นต้องสับมาถึงขั้นสองแล้วแซงนะ แซงด้วยเกียร์สองเนี่ยมันมันไม่ไหว มันหนืดเกินไปนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นต้องรออันนี้เส้นทึบคู่นะครับ ผมอยู่คันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อ่านี่ข้างหน้าตัดสินใจแซงละอ่าเส้นทึบคู่เขาก็แซง คือบางจังหวะเนี่ยถ้าไม่แซงไม่เอาเนี่ยนะครับบอกตรงๆก็นิยายเรื่องยาวนี่ถึงขั้นสับมาสองแล้วเนี่ย นะครับความเร็วสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะถ้าคันที่สองยังไม่ตัดสินใจแซงก็ตามกันไปเรื่อยๆนะฮะ ทางแบบนี้เนี่ยต้องให้สิทธิ์คันที่สองคันที่หนึ่งก่อนคันที่สองแล้วตามมาถึงตาผมเมื่อกี้คันแรกไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะเส้นทางเวลาขับต่างจังหวัดเนี่ยมันมีหลากหลายลีลานะครับกฎกติกามีไว้ให้ยึดแต่ก็ไม่ได้ให้ยึดติดมากมายพูดไปก็เดี๋ยวโดนหมั่นไส้อีกนะ คนขับรถต่างจังหวัดเขาก็รู้ใครอยู่ได้ก็อยู่ไปใครอยู่ไม่ได้ก็ตามนั้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าห้าสิบโลเนี่ย ไหวเหรออ่า ไม่ไหวหรอกนะครับไม่ไหวหรอก แต่แซงเนี่ยมันก็ต้องแซงดูให้ดีนะครับ แซงโค้งขวาเปิดเปิดกว้างๆเห็นแล้วไปไหมไปโธ่ ไปแล้วนู่นทึบก็ทึบเพอะนะเดี๋ยวก็หาว่าผมมาสอนเรื่องแซงทึบแซงทึบอีกเรื่องจริงถ้าผมไม่เปิดเผยแล้วใครจะไปรู้ไม่ไม่รู้บางอย่างมันก็ต้องเออ พูดลำบากนะฮะ เวลาจะแซงเนี่ยคันหน้ายังไม่เอาโอ้โหจริงๆถ้าจะแซงเห็นไหมถ้ารถแรงดีนะ ชุดไปแล้วโอ้โหนี่อันนี้ประสบการณ์อาจจะน้อยไปนิดนึงจริงๆต้องแซงแต่ตอนแรกแล้วเหวี่ยงมาฟืบเนี่ยมาตอนนี้นี่ ถ้าแซงมาแบบนี้นี่ยากอยู่นะอย่างผมนี่ ดูจังหวะนะดูจังหวะดูจังหวะถ้าเสียจังหวะก็เสียจังหวะเลย นะครับ โค้งเปิดเปิดตาดูดีๆนะครับได้แล้วตบไฟให้สิบล้อหน่อยอ่าตีไฟขวาด้วยกดให้มันเต็มที่เลยแล้วก็ขึ้นไปแค่นั้นแหละนะครับยากเย็นเลยนะครับในการขับรถ ขอให้รถแรงดีช่วงล่างดี นะครับ เลี้ยวโค้งแล้วมั่นใจทางขึ้นเขา นะ ทางขึ้นเขาลงเขาเชื่อผมเถอะรถแรงดีมีชัยกว่าครึ่ง นะ เดี๋ยวบางคนก็จะมาบอกโอ้ยสมัยก่อนนี่ ไมทีเอ็ก ก็ขึ้นได้ก็ขึ้นได้ผมก็ขับเมื่อก่อน ไมทีเอ็ก อีซูซุมังกรทอง ที เอฟ อาร์ สองพันห้าร้อย ผมก็ขับนะ นิสสันเซนท่าผมก็ขับนะไหวโอ้อายุยี่สิบกว่าก็ไหวอ่ะเมื่อก่อนยี่อายุยี่สิบกว่าอายุสิบเก้าขับไป ที เอฟ อาร์ สองพันห้าร้อย ไหวไหมไหว โอ้โหไปพัทยาซิ่งไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบหอนไม่รู้จะหอนยังไงนะฮูนเต็มที่เลย นะ ปัจจุบันเราให้ขับสิ <coughs> ไม่ไหวหรอก ขับได้แต่ขับไกลๆไม่ไหวเหนื่อยมันเหนื่อยอัตราเร่งไม่ดีแล้วทำไมรถมันเมื่อก่อนมันได้นะครับรถพออายุมันเยอะมากขึ้นมากขึ้นเราก็อายุมากขึ้นด้วยแต่เมื่อก่อนเราขับได้ตามนั้นแหละแต่พอเรามาสัมผัสรถที่มันแรงๆดีๆแล้วเนี่ย แทบไม่มีใครอยากจะย้อนกลับไปขับรถเทคโนโลยีที่ที่เป็นแบบ แรงบิดไม่ค่อยดีรอรอบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่นี่เทอร์โบนะครับ เอ็น เอ นี่ถ้าไม่โบนี่ขับยากนะ เทอร์โบเดี๋ยวนี้นะครับสบายแรงบิดมาที่พันนิดนิดพันสี่ห้าสิบกระดิกเท้ามาเลยปื๊ดรถบางรุ่นพันนิดเดียวพันหนึ่งพันสองมาแล้ว ผมเคยขับ Ford หนึ่งจุดศูนย์ EcoBoost โอ้โหจำไม่ผิดนะแรงบิดมาพันหนึ่ง นะครับเป็นเทอร์โบมามาเหนือกว่า รถเบนซินซิตี้สามสูบอีกนะครับแต่ไอซีวิกนี่ยังไม่เคยลองขึ้นเขาขนาดนั้นลืมลืมละก็สัมผัสแต่ตัวนี้แหละนะครับพวก รถตระกูลพวกนี้ คันนี้ก็ remap นะเอ่อ remap เชิงใช้งาน เทคนิคในการขับสองเลนนะมีอะไรบ้าง ก็ คนถ้ามีประสบการณ์แล้วก็พอรู้สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือมองมอง คนที่อายุเยอะก็จะคาดคะเนมุมอุบัติเหตุได้นะครับว่ามุมนี้จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า อย่างผมแซงรถเมื่อกี้นะครับทำไมผมต้องป๊อปไฟให้แสงไฟของผมเนี่ยมันไปต้องตากระทบกระจกด้านขวาของเขา นะครับแล้วก็ตบไฟเลี้ยวด้วยไฟเลี้ยวสีส้มเนี่ยคันหน้าแตะเบรกผมก็แตะแล้วนะเชนด้วยนะครับขึ้นเขาลงเขานี่หมาเห็นไหมครับ อ่าบีบแตรไปให้มันหน่อยนะหมาอ่าอย่างเงี้ย ถ้าเราขับรถจี้ไปคันหน้ามากเกินไป มุมสายตาเราก็อับถ้าคิดจะแซงก็หาทางแซงไปเลยแต่ถ้าจะบี้ให้เขาแซงนะครับบนเขา บางทีก็ลำบากอันนี้เขาจะเลี้ยวขวาเลยเห็นไหมผมก็แตะเบรกแต่เนิ่นๆถ้าไปจี้เขามากๆก็แตะหัวทิ่มเลย นะฮะ นี่เส้นไหนวะเนี่ย ไม่รู้ไปไหนไม่เคยไป น้ำหนาว อย่างเงี้ยพอพอแตะเบรกช้อนใหม่ด้วยเกียร์สามรถก็มีแรงต่อเนื่องไม่ใช่โอ้โหเริ่มต้น แต่เบรกเสียโอ้โหลงล่วงลงใหม่ๆขับอย่างนี้ไม่สนุกนะไม่สนุกแล้วจะ คนก็แก่รถก็รู้สึกว่าโอ้โหลากรอบขึ้นไปกว่าจะได้ถ้าใจเย็นน่ะได้ใจเย็นมากๆมันกลายเป็นเชื่องนะ นะครับแล้วชีวิตไม่กระเฉงกระฉางมันไม่กระเฉบกระเฉงนะครับมันกลายเป็นชีวิตติดเชื่องเชื่องอ่ะเหมือนคนเวียดนามขับอ่ะนะครับบางคนขับบางทีเขตโอเคเขตห้าสิบเขตสี่สิบเขตห้าสิบเขตหกสิบ บางทีคนเวียดนามขับพอทางโล่งๆเขตแปดสิบก็ขับอยู่สี่สิบห้าสิบเหมือนเดิมเพราะอะไรมันเริ่มขับแล้วมันเริ่มติดนะมันเริ่มติดว่า ติดขับแบบนั้นนะมันก็จะติดขับแบบ ชนิดที่ว่า ช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมเองก็เป็นคนที่ขับรถ ไม่ใช่ว่าแก่แล้วก็ผม เจอคนที่ขับรถอายุมากแม้จะเจ็ดสิบกว่า นะครับแต่ใช้รถดีๆเขาก็ขับ ไปร่วมคาราวานกับผมนี่เขาก็ซัดกันได้ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกกันได้ นะครับ เพราะฉะนั้นรถยนต์ สมรรถนะที่ดีก็ ทำให้ขับแล้วก็สนุกนะครับอ่ะอย่างผมกำลังจะแซงตรงนี้อย่างเงี้ยความเร็วแปดสิบเนี่ยเขาช้าไปผมก็ดูแล้วโอ้โหนี่จังหวะนี้ชูดได้ยาว อ่าแซง อันนี้ยังไม่แรงนะ ถือว่ายังไม่แรงนะครับถ้ารถเบากว่านี้จะแรงกว่านี้ <laughs> เมื่อกี้ผมแซงเกียร์สี่นะครับคือจะให้กระชากนิดนึงคือต้องชิฟเกียร์สามแต่ดูแล้วมันโล่งดูแล้วมันโล่งก็โอเคแซงแล้วก็เนิบๆไปไม่ต้องกระชากเกียร์ลงมานะครับแต่ถ้าถึงขั้นต้องสับสองกระชากขึ้นไปนี่แซงเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณเกียร์สามกับเกียร์สี่พอละสามกับสี่นี่แซง ถ้าสองนี่แสดงว่าโอ้โหมัน มันขึ้นดอยชันๆแล้วมันช้ามากนะครับมันช้าเกิน แล้วเวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ยหลังโค้งทึบๆเนี่ยอย่าเพิ่งมีอารมณ์ใส่เข้าไปเพราะมันไม่เห็นหลังโค้งไม่เห็นหลังโค้งก็ต้องเก่งไว้ก่อนมีจะมีอะไรออกมาไหม นะครับมีรถสวนมาหรือเปล่าสวนเลนออกมาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูดูหลายอย่าง อย่างมอเตอร์ไซค์เงี้ยไม่เปิดไฟเปิดว่าไม่รู้จำไม่ได้แต่ไม่ค่อยเห็นแสงนะบางทีเราก็ เปิดไฟนี่สำคัญนะนะ daylight เนี่ยสำคัญขับอย่างเงี้ยต้องมีไฟ daylight สมัยก่อนนู้นเนี่ยผมขับอีซู ไอ้สามพันนะ ร้อยยี่สิบแรงม้า ผมก็เปิดไฟหน้าวิ่งแถวพิจิตรพิจิตรนครสวรรค์พิโลก คนขับสวนก็ปั๊บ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 มาผมหาหาว่าผมลืมปิดไฟหน้าเปล่านะครับเลนสวนนี่ผมจะเปิดไฟหน้า นะครับต่างประเทศเขาก็รณรงค์มานานแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเขาไม่มีไฟ daylight บางทีผมเพลียๆอย่างตอนนี้บ่ายโมงเนี่ยกำลังจะบ่ายโมงเนี่ยผมกินข้าวมาเนี่ย กำลังเพลียๆเลย นะบางทีก็เบลอร์ได้เบลอร์ได้ อย่างข้างหน้าเนี่ยมาอีกชุดหนึ่งละ การขับรถสองเลนสวน ตามนะตามชาติหนึ่งอ่ะถ้าตามไม่คิดจะแซงนะโอ้ บางคนก็ตามไปเรื่อยๆอันนี้ผมเข้าใจถ้าภาวะมือใหม่ถ้าลูกสาวผมขับก็คงอย่างเงี้ยแหละออกต่างจังหวัดก็คงต้องตามอ่ะตามไปเรื่อยๆเพราะไม่มั่นใจในการแซง นะครับประมาณนั้น แต่อันนี้อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะไม่เกี่ยวรถคันข้างหน้านะ <laughs> เดี๋ยวจะมาบูลลี่เบอร์เลอร์อะไรผมมันทัวร์ลงทัวร์ลงอ่า ผมก็ไม่ได้ว่างอ่านในพวกทัวร์ทัวร์มากเท่าไหร่หรอกนะก็ผ่านๆไปไปก็งั้นๆนะ อ่าเดี๋ยวนะ เนี่ย
โค้ง
อ่าเฮ้ยรู้แล้วโค้งอ่ะอืม เนี่ยอย่างเงี้ยเกียร์ห้าไม่ได้อ่ะมาตาสี่รอไว้แซงท่าทางจะสามดูได้คันหน้าจะเอาเปล่า หน้าเขาไม่เอาหรอกเขาไม่เอาเขาเห็นโค้งกว้าง กดไหมกดไหมกดไหมเนี่ยจังหวะเนี้ยจริงๆเขากดได้ไปเสียบข้างหน้าแล้วก็ไม่กด อ่าก็อาจจะทำถูกกดนะโอเคเส้นทึบคู่ นะมันก็รอไปเรื่อยๆเรื่อยๆโหตามรถตู้ด้วยความเร็วหกสิบ ขึ้นเขาด้วยในเหลือห้าสิบกว่าละ เส้นทึบคู่บางเส้นก็เขาตีไว้นะเขาตีให้ให้ถูกกฎหมายว่าเป็นเส้นทึบประมาณนี้นะแต่ตียาวเป็นภูเขาเลย นะ ไอ้พวกที่ ไม่เคยไปไหนก็คอมเมนต์แล้วโอ้โหผิดกฎหมายผิดกฎหมายแล้วมันข้ามข้ามสะพานลอยเปล่าเออ ข้ามทางม้าลายเปล่า <laughs> บางอย่างก็ แต่เม้นนะเม้นได้ เดี๋ยวเป็นรายการบ่นอีกแล้วดูเสียวว่าถ้าเขาไม่แซงผมต้องไปละชักเซ็ง ไม่มีเวลา โค้งนี้ก็ไม่เอาถ้าโค้งส่งขึ้นไปก็โอ้ เอาเอาอันนี้ก็แซงไม่ได้ละผมก็ยังไม่อยากจะไปกดดันเขามากนะฮะ เดี๋ยวจะดูว่าเขาจะเอาเปล่า อ่ะลองดูโค้งดิ เพราะถ้าเขาไม่เอาเนี่ยมันจะมันก็จะนานนะ อ่า โค้งเปิดเปิดถ้ารถแรงไม่ดีเนี่ยแซงไปก็ลำบากบางคนกลัวเปลืองน้ำมันด้วย ถ้าแซงแบบกลัวเปลืองน้ำมันก็วุ่นอีก โอ้โหโค้งนี้ถ้าไม่เอาก็เออเส้นทึบก็ต้องเอาโอ้โหโอ้โห
โค้ง ตีคู่
ไอตอนผมขับซีวิคเครื่อง สองพัน แรงผมกดกดขี้แตกเลย กดเชนมาสามป๊ปื๊ดเครื่อง เอ็น เอ นะเออตอนขับ Honda Jazz ก็แซงเหมือนกัน ก็พูดง่ายๆผมแซงต้องเปลืองน้ำมันบางคนแซงกูจะเปลืองน้ำมันโอ้ถ้าแซงกลัวน้ำมันอย่าอย่าซื้อรถเลย นะครับยังไงขับรถขึ้นเขาลงเขามันก็เปลืองน้ำมันอยู่แล้ว อ่า แล้วเวลาถ้าความเร็วคุณรู้สึกว่าไม่ใช่นะปล่อยรถกันข้างหน้าด้วยกันตบซ้ายนิดนึงตบไฟซ้ายแล้วก็เบรกนิดๆอ่อนๆชะลอความเร็วให้รถคันข้างหลังเขาแซงไปอย่าไปหนีเขาเลยหนีไงก็หนีไม่พ้นหรอกเพราะรถที่เร็วกว่ามันก็คือเร็วกว่า นะรถที่เร็วกว่าก็คือเร็วกว่าผมนี่ถ้าใครมันไล่บี้ผมผมตบไฟฟ้าให้มันแซงหมดเลยนะครับหนีไปไม่มีประโยชน์นะมันก็หงุดหงิดจากธรรมชาติจะหนีพอถูกแซงไปเรียบร้อยถูกแซงไปเรียบร้อยก็อ่าไคลแม็กซ์แล้วกูว่า เคยขับอยู่แปดสิบก็แปดสิบเหมือนเดิมนะครับแต่เมื่อกี้ร้อยหนึ่งเนี่ยมัน over overload นะเชื่อผมเถอะนะถ้าเคยเคยขับอยู่แปดสิบก็ให้อยู่แปดสิบอย่าไปร้อยนะเพราะ overload ตัวเอง นะฮะ ถูกเขากวดมาเนี่ยอย่างเงี้ยหายจากกระจกหลังผมเรียบร้อยแล้ว เชื่อกล้องแพนไปดูในกระจกข้าง อย่างสี่เลนอย่างเงี้ยถ้าใครมาตามผมนะครับถามว่าผมเข้าซ้ายไหมยังไม่เข้าแต่ผมดูก่อนถ้ามีรถเร็วมาผมเข้าซ้ายเรียบร้อยแล้ว นะฮะอันนี้ขึ้นสี่ขึ้นสี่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 เนินเนินละซ้ายอ่า เราต้องดูโค้งกว้างๆดูมุมอุบัติเหตุ บางคนมาโอ้เก๋าเหรอเก๋าเหรอผมไม่ได้กินปลาเก๋าทุกวันไม่ได้เก๋านะแต่ประสบการณ์ก็จะสอนไว้นะครับว่าเออขับรถเนี่ยให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันเป็นยังไง เออเขาเร็วกว่าก็ปล่อยเขา อ่าอย่างเงี้ยมุดซ้ายดีไหมเนี่ยฮะมุดซ้ายดีไหมอ่า อืม บางคนบางคนเขาก็ไม่เข้านะแต่ถ้าคนเขาเข้ามันก็ดี อ่าสามสี่เริ่มสี่เริ่มอืดๆแล้วเนี่ย ขึ้นเขาอ่ะน้ำหนาวอ่ะ อ่าเขาเนี่ยเขาไม่เข้าอ่าเขาเข้าอ่า ขับรถต้องมองกระจกหลังบ่อยๆหน่อยเพราะว่าเวลาส่งขึ้นเขาเนี่ยนะครับรถมันหมดแรงนะครับรถผมถ้ามันไม่บรรทุกมันก็ไม่มีปัญหา รถบางคนนี่เขาเขาส่งมานี่เขาเขายกไม่ได้เลยนะ ยกเสร็จน้ำหนักด้วยน้ำหนักยิ่งพวกรถพวกขนของสัมภาระอะไรหนักๆเงี้ย นะ บางคนรถเบาแต่ว่าขวางก็อยู่ เนี่ยขึ้นสี่สี่สี่หนึ่งร้อยอันนี้กินกันไม่ลงคู่นี้เขาเรียกกินกันไม่ลงโอ้โหตูต้องเบรกเลยคราวนี้ความเร็วร่วงมาหกสิบคือซ้ายก็ช้าขวากูก็ กูก็ไม่มีแรงแซงคือขวาเนี่ยเขาพยายามจะแซง เขาเขาพยายามจะแซงแล้วแต่ว่าเขาหมด <laughs> หมดก็หมายความแรงมันหมดแล้วอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ เนี่ยแหละมันก็อยู่ภาวะนี้ไอ้ช้าก็ช้า ไอ้คนแซงก็อยากจะแซง ขับรถสองเลนจริงมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ เดี๋ยวนึกออกแล้วเดี๋ยวค่อยต่อคลิปนะ